สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำจุ๋ยกล้วยนะคะ ตัวสูตรตัวแป้งนะคะ แล้วก็ หน้าที่พี่อ้อยผัดเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ตัวจุ๋ยกล้วยนะคะ ก่อนเราจะนึ่งนะคะ เราต้องนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนเนาะ นึ่งถ้วยร้อนประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วก็ หยอดแป้งเสร็จแล้ว เร่งไฟนะคะ นึ่งต่ออีกประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะนึ่งไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ พี่อ้อยขอหยุดเทปก่อนเนาะ เพราะว่าประเดี๋ยวหม้อเขาเป็นไอนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาเกาะที่หน้ามือถือนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยถ่ายให้ดูตอนสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มา ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่อ้อยก็ลงคลิปได้เลยเนาะ จริงๆแล้วอ่ะพี่อ้อยถ่ายไปแล้วนะคะ คลิปหนึ่งแล้วเสร็จแล้วพี่อ้อยมือไปปัดโดนจานที่พี่อ้อย จะราดอาจจะใส่เครื่องเนาะ ไปปัดโดนตรงนั้นพี่อ้อยก็เลยต้องเอาส่วนนั้นออกไปแล้วส่วนเนี้ยคือนึ่งใหม่นะคะ นึ่งใหม่แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปต่อกับคลิปอีกท่อนหนึ่งที่พี่อ้อยทำเอาไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทำทั้งหมด ตรงเนี้ยทำ3คลิปนะคะ แต่สูตรเดิมนะคะ สูตรเดิม ก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไป ใส่เครื่องนะคะ ใส่เครื่องแล้วก็มาดูตอนจบกันอีกทีนะคะ เมื่อกี้พี่อ้อยมีแคะไว้บ้างแล้วเนาะ ใส่จานนี้ดีกว่า นี่ยังร้อนอยู่นะคะ จะแคะยากนิดนึง <laughs> เมื่อกี้เสียงดังโคมคามเนาะ ไปชนโดนจานตก อันนี้นะคะ เครื่องที่พี่อ้อยผัดไว้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไชโป๊นะคะ ผัดกับกระเทียมนะคะ แล้วก็เห็ดหอม จะไม่ใส่เนื้อสัตว์เนาะ แต่ก็มันไม่แน่นะคะ บางที่นะเขาอาจจะมีใส่พวกหมูสับอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ใส่นะคะ เขาไม่ใส่ มันอยู่ที่เขาจะไปดัดแปลงกันเนาะ ว่าเขาจะทำแบบไหน ของพี่อ้อย พี่อ้อยจะใช้ประมาณนี้ ก็พี่อ้อยจะหยอด ตัวนี้ก็จะเป็นพริกน้ำส้มนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ ก็จะปรุงรสให้เขามีหวานเค็มนะคะ หวานเค็มเปรี้ยว เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าใครชอบเครื่องเยอะๆนะคะ จะใส่เยอะๆก็ได้เนาะ แล้วแต่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ตามใจเลย เสร็จแล้วนะคะ จุ๋ยกล้วย พี่อ้อยอยากจะแคะใหม่ให้ดูเนาะ ก็เลยไปหยิบถ้วยขึ้นมานะ ปรากฏว่าร้อนนะคะ มือแดงเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่จริงตรงเนี้ยนะ พี่อ้อยปั่นพริกน้ำส้มมาไว้เนาะ ว่าจะใช้ตัวนี้ แต่เปลี่ยนใจไปใช้อันนี้แทนนะคะ เพราะว่าตัวใส่ซีอิ๊วนะเขาจะหอม แต่ถ้าใครชอบเผ็ดเปรี้ยวมากขึ้นก็เติมพริกดองลงไปได้อีกนะคะ แต่ของพี่อ้อยรสประมาณนี้นะคะ โอเคแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ